ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคน ไม่ค่อยมีคนนะครับ
อะไรชุดมันสีขาว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้ my god น้อง สามตัวนะครับลงแยกกันหมดเลย
เออ ตีนะ
สี่
หัวใจตัวหนึ่ง
สี่ตัวนะจ๊ะ
หลังตัวหนึ่ง เออ
ค่อยๆฟาร์มนะ
เฮ้ยมันดันเหรอ
ฮะ มันดันมาเหรอ
เออมันดันพี่
ตรงไหน
มาละ
โอเค ดึงรอนะ เอ้า
เฮ้ย
ซ้ำอะ เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นสองฮะ
หัวใจตัวหนึ่งแล้วก็มาละ
ซ้ายเหรอ
ดูอยู่พี่
โอเค ไป
โอ้ยฝั่งนู้นมา
พี่ไม่มีเกาะให้น้องวัดไม่ได้ วัดวัดไม่ได้วะทุกคน ต้องมีเกาะอะ ผมมีแค่ ขยับมาเลยปะ มาแล้ว
อุ้ยแล้ว
ร้อยน็อก เหลืออีกตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง เอ้า โอ้ยพี่ผมขอโทษ ผมลืมดูเมื่อกี้ ตายแล้วครับ พาเพื่อนไปตายแล้วคนหนึ่ง ลืมดูอ่ะ ขอโทษได้ไหม จบเลย แล้ววุฒก็ไปด้วย โอ้ ไปพี่ไปสองลุยดีกว่า เหลือสองคนละ ในเมืองมันเหลือตัวหนึ่งอะ แต่ว่ามันติ่มอะ มีคนไหมครับ ยังเงียบอยู่นะ โอ้โห ข้างหน้ารถสองสามคัน ปาด เฮ้ย จอดนะนี่ตรงเนี้ย โอ้ย ยิงไม่โดนเลย เราน่าจะหยิบ เอ็ม โฟร์ ตั้งแต่แรก ถ้าเป็น เฮ้ย ตัวนึงนะ ผมปั๊มยานะ อย่านะเว้ย เอ้า เรียบร้อยดิ กระโดด อ๋อ กระโดดยิงเหรอ น่ากลัวจัดอะ เล่นยังโหดเลยนะทุกคน แม่งกระโดดยิงผมเลยว่ะ โคตรตึง ไอตัวเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจว่าขับไปไหนมันขับไปขวา แล้วก็มีคนยิงกันตรงหมู่บ้านตรงนู้น ผมว่าเราเดี๋ยวเราไปเล่นตีหมู่บ้านตรงนู้นดีกว่า กลัวมันดักอะปาสโมกด้วย อืม ไปเพื่อน พี่ปาย พี่ปายเบอร์สอง let's go เราขับรถข้างบนอะไปดักมันด้านซ้ายผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าขับไป เอ้ย เอ้า โอ้ ดักตรงนี้เลยเหรอ โอ้ มันซ้ำด้วย ขับไปเดียวนะ ไฟไปหน่อย เอ้า
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
เอาดิ มา เอาดิ น้องชายว่าไง น้องชาย ช็อตนี้ น้องชายว่าไง สุดปะ สุดไหม ธรรมดา น้อง มันธรรมดา อย่าชมเยอะ เขิน เดี๋ยวเราหาเก็บระเบิดดีกว่าครับ นี่ไงระเบิดไฟ สโมกไม่ต้องเก็บเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ เราเหลือคนเดียวแล้ว เอาระเบิดไปดีกว่า เสียงรถมานะ รถส้มนะครับ ผมโหลดลบ เอ้ย ผมลบเกมโหลดใหม่นะทุกคน มันเลยไม่มี skin ศัตรูนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ผมได้เล่นกับบอทนะครับ ผมลบโหลดใหม่นะ เราลองสุ่มเน็ตไหม ตรงหลังบ้านไป เสียงเหมือนอยู่บนหลังคานะครับ มันแบบเสียงมันบนเลยอะ เออ หลังคานะ มันขึ้นไปไวจังวะ มันเพิ่งมาจอดเมื่อกี้ อุ๊ย เอ้า จะเอ๋ เอ้า มันอยู่ชั้นสองครับ ผมนึกว่ามันจะโดดลงไว้เมื่อกี้ เสียงเหมือนจะโดดลงเลย มันน่าจะกระโดดเฉยๆ โดนไฟขนาดนี้ไม่น่ารอดแล้วนะผมว่า เป็นผมผมก็ตายอ่ะ บอกเลย อยู่ห้องขวาเหรอ น่าจะช่องขวานะครับ มันเหลือที่แค่ช่องเดียว อยู่ช่องขวาก็รอด เรียบร้อย ตาย หมดยัง หมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับ ตรงนี้ ระเบิดสามลูก ทิ้งสโมกไปปะ
ไปตึงไปไหม
เล่นคนเดียวนะครับ เล่นระเบิดเยอะๆดีกว่า ผมเหลือคนเดียวเอง ผมอยากได้เกาะมากคือแบบเล่นโคตรโหดแต่ว่าเกาะเวลหนึ่งไม่น่าไหวครับเฮ้ยมีคนนะ ขวามือผม มีในบ้านบนตัวหนึ่ง ตายแล้วตัวนี้ โอ้ตรงบ้านวิ่งกันเต็มเลยอะ เราไปเอาเกาะดีกว่านะครับ อยู่ไปไม่น่าคุ้ม ไปเอาเกาะดีกว่า ไหนดูซิมีปืนอะไรบ้างอะในเนี้ย ผมมีแต่ เอ็ม จี ทุกคน เอ็ม จี จริงๆแล้วมันก็ดีนะครับ แต่ว่า ผมเหลือคนเดียวผมอยากให้มันยิงแบบนัดเดียวหรือไม่ก็สองนัดน็อกดีกว่า ใช้ เอ็ม จี ยิงมันลากได้นะ แต่ว่า กลัวเราโดนลูกซองแทนนะครับ เพราะว่าเราเหลือคนเดียวแล้วด้วย ต้องเล่นดีๆหน่อย ว่านั้นเหรอ คือถ้าผมเปิดน็อกได้ผมก็จะเอาเลยอะ เพราะว่าน้ำมันเราไม่มีอะครับ เราต้องเล่นละ ผมอยากเล่นบ้านนี้ว่ะ มันจะมีสักกี่ตัวเองสองตัวผมคิดว่า ไม่โผล่ครับ เหมือนจะโผล่ตรงช่องนั้นนะ แต่ว่าโผล่ยังวะ ร้อยน็อก โดนดิน้องเงี้ย พี่บอกเลย พี่บอกเลยว่าพี่เม้มมาหาน้องแล้ว อีกนิดนึงรถ รถ โอ้โห จอดตรงนี้ อุ้ย เกือบตายครับ ดีมันยิงไม่แม่นนะ มันคม โอ้ ยิงกด ยิงกด อย่านะเว้ย อย่าเว้ย มีนะเว้ย มานะเว้ย เออ มาดิ มาดิ เน็ต เน็ตมาแล้ว เน็ตเจ็ดลูก จังหวะนี้ ลูกนี้ โอ้ ไม่โดนว่ะ เสียงมันเหมือน มีกี่ตัวเนี่ย มันมีสามเหรอ มัน มันเหมือนมีสามเลย มันเหมือนเสียงข้างบน แล้วก็ข้างนอก ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วมันอยู่ข้างบนหรือข้างนอกเนี่ย ยังปาไม่โดนเลยครับ ไม่รู้มันอยู่ช่องไหน ช่องขวาเหรอ อยู่ช่องไหนเนี่ย กลาง เออ ไม่ได้อยู่ช่องนี้ครับ มัน แต่เสียงมัน มันอยู่ช่องเนี่ย ช่องกลางอะ อยู่ขวาปะ มัน เอ่อ ค่อยๆฟังครับ เสียงมัน มันเหมือนอยู่ตรงช่องระหว่างบันไดอะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ผมปาไป แต่มันเป็นช่องระหว่างบันไดไง มันเลยไม่โดนหรือเปล่า เสียงมันอยู่ข้างล่างเลยวะ ไอ้ตัวนี้โดดลงละ เอ่อ เสียงเหมือน เหมือนห้องขวานะ น็อกหนึ่งครับ ว่านล่าง ชั้นล่างตัวหนึ่ง เอ้ย น็อกสอง อ้าว บันไดเหรอ อ้าวเรียบร้อยแตก อ๋อคือเขาเพิ่งมาชุบกันตอนผมขับชิดทุกคน ผมก็ปล่อยให้เขารีกันได้ตั้งนานผมก็นึกว่าอ๋อมีสองตัว แต่ได้มีสามคือมันน็อกน็อกสองละแล้วทีนี้อีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ข้างล่างมันก็ชุบ อ๋อโอเค มันไม่ทิ่มเรามันไปขึ้นข้างบนเขาอ๋อ เหลือสิบหกคนครับ ผมอยากได้ระเบิดมากกว่านี้ แต่สโมกท้ายวงเก็บไว้ก็ได้มั้งสี่นี่ก็กำลังโอเคนะ กระสุนสองร้อยสี่สิบ บนเขานี่คนเยอะมากเลยนะ คือเล่นบนเขามันก็ดีแหละแต่ว่าผมว่าวงรอบนี้อาจจะไม่ได้บีบเขา ผมอยากไปเล่นที่บ้านมากกว่าเพราะว่าบ้านมันรับคนง่ายครับถ้าผมเล่นเดินไม่น่าไหวเพราะว่า จำนวนคนทีมเรามีแค่คนเดียวละเราเหลือแค่คนเดียวนะครับ เล่นบนเนินไม่น่าไหว อืมเราแหลมแบบเปิดน็อกสักตัวได้ปะ เห็นมีคนเดินอยู่สองสามตัวเลยข้างบนอะปล่อยปล่อยไป มันน็อกเหรอวะ ยิงไม่ได้ครับมันติดต้องนั่ง น็อกหนึ่งอะ ซ้ำไม่ได้ทุกคนมันเป็นเนินพอดีอะคือถ้าเขาคานลงเนินซ้ายก็ซ้ำไม่ได้ละ ผมจะขับไปที่มันก็ไม่ดีครับเราอยู่ เนินต่ำเขาอยู่เนินสูงซึ่งเนินสูงมันได้เปรียบกว่า ผมคิดว่าเล่นบ้านน่าจะเป็นทางปลอดภัยที่ดีที่สุด แล้วรถส้มนี้เป็นรถใครเอ่ย อ่า เป็นมีเจ้าของนะรถคันนี้นะครับเจ้าของ ผมเชื่อว่าอาจจะมีพลังงานนะครับในบ้านหลังนี้ ไอ้บ้านหลังเนี้ยทุกคนผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเลย ไอ้บ้านหลังนี้มันมีประวัติไงคุณจำได้ไหม คลิปล่าสุดเนี่ย ใครจำไม่ได้ลองไปดูคลิปล่าสุดนะครับบ้านหลังนี้มันมีประวัติผมไม่อยากเข้าไปเลยบ้านเนี้ย ไอ้บ้านนี้แม่ง ผมจำได้ผมเดินเข้าไปแป๊บเดียว เสียงเหมือนอยู่ข้างบน โอเค ไม่ได้อยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างล่าง บ้านนี้มันอยู่ตรงรูได้นะครับไอ้รูเดิมเลยนะครับที่ผมโดนคลิปที่แล้วอะ ทนวะ ผมไม่รู้มุมหมดทุกคน ไอ้ข้างล่างรูเนี้ย โห สโมกปิด มองไม่เห็น เหลือสองตัวด้วย ฝั่งข้างนอกก็มีคนมาอีกนะครับ แต่ตัวใต้ตีนเราคือมันไม่ขยับเลยทุกคน มันแบบมันแอบในสโมกโอ้โห ซุ่มเงียบ เฮ้ยยิงฟรี เฮ้ย หัวแตกแล้ว อันนี้ อันนี้อยากมีประเด็นนะ อยากรู้ อยากรู้เรื่อง อยากรู้เรื่อง ไอ้ตัวนี้มันอยากรู้เรื่องนะ อยากรู้ข่าว เนี่ย อยากรู้ข่าวใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้เลย แป๊บนึง ตรงนี้ ใช้จังหวะนี้นะ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง อยากรู้ข่าวไง เรียบร้อยเลย เฮ้ย โอเคครับ ใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมตายที่เดิมมาสองคลิปแล้วทุกคน